สวัสดีครับพบกับผมSaTho Karenนะฮะทุกคน วันนี้ก็ผมจะพาทุกคนมา ดูมารับชม เล้าไก่ของผมนะฮะไม่ถึงหลักร้อยนะฮะทุกคน ผม ทางมาประมาณ90 บาทนะครับไม่ถึงร้อยนะฮะ นี่เดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาดูกันนะฮะ นี่นะฮะเล้าไก่ของผมนะฮะผมไปตัดไม้ไผ่ ตัวของผมนะฮะไปตัดคนเดียวนะฮะไปตัดมาตีนะฮะผมไปซื้อ ตะปูนะฮะตะปูเลสองนะฮะ เลสองก็อยู่ที่ โลหนึ่งนะครับผมใช้ประมาณกิโลหนึ่ง50 บาทนะครับทุกคนแล้วก็ไปซื้อบางพัดนะฮะบางพัด4 นิ้วนะฮะทุกคน บางพัด4 นิ้ว2 ตัวนะฮะตัวละ20 บาท40 บาทเท่านั้นเองนะฮะไม่ถึงร้อยนะฮะสังกะสีก็เป็นสังกะสีเก่านะฮะทุกคน นี่นะฮะไก่ก็ผมไม่ได้ซื้อนะฮะทุกคน น้าเมียเป็นคนให้มานะฮะทุกคน น้าเมียนะฮะเป็นคนให้มานะฮะมี แม่หนึ่งแม่นะฮะลูก9 ตัวนะฮะ ลูกอ่องอยู่นะฮะลูกออสนะฮะทุกคน มาดูกันเลยนะฮะทุกคนนี่นะครับ ไก่ผมนะฮะ สไตล์บ้างๆนะฮะทุกคน เป็นไก่ ผมยังไม่ได้ไปเอานะฮะมีอยู่หลายตัวนะฮะที่ผม จองไว้นะฮะไก่ก็ผม ยังไม่มีเวลาที่จะไปเอานะครับอันนี้ เล้าไก่นี่ก็ผมก็สร้างใช้เวลา เป็นหลายอาทิตย์เลยนะฮะทุกคนเพราะว่าผมไม่ได้ว่างนะฮะไม่ได้ว่างที่จะ ทำเล้าไก่ทุกๆวันนะฮะผมก็มีอะไรที่จะต้องทำ หลายๆอย่างนะฮะ นี่ก็ผม ทำเป็นแม่เดียวอยู่นะฮะเอาเป็นแม่เดียวก่อนเดี๋ยวค่อยเริ่มใหม่ค่อยๆเริ่มไปเรื่อยๆนะฮะเดี๋ยวพามาดูสวนนะฮะทุกคน อันนี้ก็พามาดูทุกคนอันนี้ก็เป็น แตงนะฮะแตงชนิดหนึ่งนะฮะทุกคน มีหลายอย่างมากนะฮะที่แม่ผมปลูกไว้นะฮะอันนี้ก็เป็น นี่นะฮะมาดูตรงนี้ก่อนนะฮะทุกคนอันนี้ก็เป็นหอมแดงนะฮะหอมแดงนะฮะทุกคน หอมแดงสวนนี้ก็เป็นผักกาดนะฮะเราก็กินทุกวันนะฮะทุกคนเป็นผักกาดชนิดหนึ่งนะฮะที่มีหวานแล้วก็ขมนะฮะมี2 ชนิดนะฮะรวมกันนะฮะเราปลูกรวมกัน นี่ก็เป็นขาเม่งนะฮะทุกคน เรายังปลูกใหม่อยู่นะฮะเป็นขาเม่งนะฮะ นี่นะครับสวนก็มี ทั้งหญ้าทั้ง ผักนะครับมีหลายอย่างนะฮะ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรผมไม่รู้ครับ ตัวนี้เป็นชนิดอะไรผมไม่รู้ครับผมเรียกชื่อไม่ถูกนะฮะ อันนี้ก็เป็นถั่วนะฮะทุกคน เป็นถั่วอีกชนิดหนึ่ง มีถั่วมี เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูยอดฟักทองกันนะฮะสวยงามมากเลยทีเดียวนะครับฟักทองอีก
นี่นะครับเป็นยอดไปดูกันนะ
แล้วนะฮะทุกคนผมมาดูยอดฟักทองนะฮะสวยงามมากนะฮะ เยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะฮะทุกคนอันนี้ก็เป็นถั่วฝักยาวนะฮะถั่วฝักยาวของพ่อตาแม่ยายนะครับเป็นคนปลูกไว้ตรงนี้นะฮะ ยอดฟักทองตัวนี้ก็เป็นพ่อตาแม่ยายมาปลูกไว้เหมือนกันนะฮะทุกคน ผมไม่ได้ปลูกนะครับ ผมพูดตามความจริงนะฮะทุกคน เดี๋ยวผมจะพา ทุกคนไปดูของแม่ผมนะฮะแม่ผมเป็นคนปลูกตรงนี้นะฮะ เนี่ย นี่เป็นบัวนะฮะทุกคน ต้นบัวก็กำลัง เป็นดอกกำลังจะออกลูกนะฮะทุกคนไหลอย่างมากเลยนะฮะ นี่ก็เป็น ฟักทองอีกแล้วนะฮะแม่ผมเป็นคนปลูกนะครับตรงนี้ วันนี้ก็เป็นมังนะครับทุกคนเป็นมังเป็นบวชแล้วก็มีหลายอย่างมากนะครับ มีมะเขือด้วยนะครับมีมะเขือมี ตรงนี้ก็สองตรงนี้สองสามต้นนี้ก็เป็นมังอาลูนะฮะทุกคนหลายคนอาจจะไม่เคยเห็นว่าต้นมังอาลูมันจะเป็นยังไงมาดูใกล้ๆกันเลยนะฮะทุกคน นี่นะฮะต้นมังอาลูมันจะเป็นแบบนี้นะฮะ หลายคนอาจจะไม่รู้ว่ามันอาลูมันคืออะไรนะฮะเป็นฝรั่งนะฮะทุกคน ฝรั่งนะฮะ ภาคกลางเขาเรียกว่าฝรั่งหลายคนอาจจะเรียกว่าฝรั่ง ภาคเหนือเขาอาจจะเรียกว่ามังอาลูนะครับ เดี๋ยวทุกคนมาดูตรงนี้กันนะฮะ มันมีเยอะแยะมากมายนะฮะที่ ตรงนี้นะฮะข้างหน้าผมนะฮะข้างหน้าผมนี่ก็มี ข้าวโพดหวังนะฮะทุกคน เป็นข้าวโพดหวังนะฮะมีหลาย เยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับเป็นข้าวโพดหวังนะฮะทุกคนก็มีถั่วมี ถั่ว พลูก็มีนะฮะทุกคนมีถั่วพลูมีถั่วฝักยาวมีแตงกวางนะฮะมีหลายอย่างมากนะฮะที่ผมปลูกไว้ข้างหลังนี้นะฮะ ก็มีตรงนี้ผมก็อยู่ในสวนลำไยนะฮะทุกคน ขอกราบสวัสดีทุกคนอีกครั้งนะครับขอปิดคลิปเพียงไว้เท่านี้นะครับขอให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้ผม ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณสำหรับ ผู้รับชมรับฟังทุกคนนะฮะขอบคุณครับ